แปค่ะ แล้วก็กรงทำมาจาก หนังสือพิมพ์ที่ไม่ใช้แล้วนะคะ ส่วนส่วนปีกก็ทำมาจากผ้าที่ไม่ใช้แล้วเหมือนกัน ขอบคุณค่ะ
อ่าปรบมือให้กับหมายเลขหนึ่งนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อภควัฒน์อภัยภักดี แต่งเป็นนางยักษ์ สุดสวย ชุดทำมาจากกระสอบ ตรงคอทำมาจากกระดาษ ปากยักษ์ทำมาจากกระดาษ มงกุฎทำมาจากกระดาษค่ะ
อ่านะครับ หมายเลขสองนะครับภควัฒน์อภัยภักดี
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กชายวิศวชิตเนตรชวนนะคะ ดิฉันแต่งเป็นนางปทุมดีค่ะ
นางปทุมวดีนะครับ
หน้าอกทำมาจากถุงพลาสติกนะคะ กระโปรงก็ทำมาจากถุงพลาสติกค่ะ
อ่านางปทุมวดีคือนางดอกบัว อ่าโอเค
แปะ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 สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกันสนุกตนคงครับ อยู่หนึ่งทับสี่คนนี้แต่งเป็นเงาะป่า ตรงที่คอนี่ทำมาจากลังกระดาษ ผมนี่ทำมาจากวิกแค่นี้ครับ
โอเคครูเข้าใจถูก
สวัสดีครับ ผมเด็กชายสักกินนท์เทินศรีอยู่ชั้นม หนึ่งทับห้า วันนี้ใส่ชุดเป็นชุด เสื้อเสื้อทำมาจากถุงดำและผ้าที่ไม่ใช้แล้ว กางเกงก็ทำมาจากถุงดำกับกางเกงที่ไม่ใช้แล้ว ส่วนปีกทำมาจากเชือกฟางขอบคุณครับ
แต่งเป็นอะไรนะลูก
พุทธครับ
แต่งเป็นครุฑนะครับ เอาแล้วครับพี่วิทย์ไม่อับอายใครขี้หน้าเขาแล้ว
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธีรกิจตรงกระโดกจากชั้นม สองทับหนึ่งครับ แต่งเป็นฤาษีครับ
ฤาษี
หมวกทำมาจากถุงพลาสติก ผมทำมาจากเชือกฟาง ชุดทำมาจากถุงดำครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงวิภาดาแก้วบัวดี อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทับสองแต่งตัวเป็นชุด กินนารี ชุดทำมาจากกระสอบ ปีกทำมาจากกระดาษลังและมงกุฎทำมาจากกระดาษลังค่ะ
ครับ สวัสดีครับชื่อเด็กชายพงศกรเพียเพียวหอมสองทับสามครับ หมวกกับเสื้อทำมาจากถุงปุ๋ยครับ ผมกับผมกับหนวดทำมาจากเชือกฟางครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงสราชิตาเรืองวิไลอยู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทับสี่แต่งตัวเป็นนางรจนาค่ะ เสื้อทำมาจากหวยค่ะ
น่าจะเป็นชุดที่แพงที่สุดนะครับชุดนี้
ชื่อปฐมพรสมจันทร์มาจากมสองทับห้าครับแต่งเป็นเงาะครับกำไรทำมาจากไอ้กระดาษครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงนัชยาใจมั่น อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับหนึ่งค่ะ แต่งเป็นนางพัฒนาภาคาหรือนางกุหลาบนะคะ ชุดทำมาจากกระดาษนะคะ กระโปรงทำมาจากกระดาษ เอ๊ะทำมาจากถุงปุ๋ยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงพลอยสายอุ่นใจ มาจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับสองกระโปรงทำมาจากปุ๋ยค่ะ แล้วก็ส่วนเสื้อทำมาจากชุดชั้นใน แล้วก็ใส่ถุงพลาสติกค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อเด็กชายศิริวิทย์ศรีทามาจากมสามทับสามครับ แต่งตัวเป็นนางยักษ์ครับ กระโปรงทำมาจากถุงใส่ปุ๋ยครับ ใส่ซองกาแฟ คอทำมาจากลังกระดาษครับ
แต่งเป็นนางยักษ์ด้วยนะ
จุดเทียนบูชาส่งนำพาความรักข้าที ขอเทียนเล่มนี้ถวายองค์พระปฏิมา โปรดช่วยดลใจให้อิเหนารักเพียงตัวข้ารักเพียงแต่บุษบา
เทียนจะไหม้ไม้นะลูก
ให้เทียนเล่มนี้เสี่ยงทาย สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงชลิดาใจสัตย์นะคะ เป็นตัวแทนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับสี่ค่ะ แต่งเป็นนางบุษบาค่ะ ชุดทำมาจากผ้าสลิมนะคะ เสื้อก็ทำจากผ้าสลิมเหมือนกันค่ะ ส่วนสร้อยทำมาจากกระดาษกับเชือกค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อ หญิงสาวบุตรพงศ์ เป็นตัวแทนมาจากสามทับห้าค่ะ ชุดทำมาจากถุงปุ๋ยค่ะ แล้วก็เกล็ดทำมาจากขวดน้ำ
ขอเสียงปรบมือนะครับให้กับ สิบห้า หมายเลขในระดับชั้นมัธยม